สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันใน อี พี ที่ สิบแปด นะคะ หน่วยครอบครัวของฉัน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวค่ะ ก่อนที่จะไปรู้จักหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว ครูฝนมีนิทานเรื่องนึงจะมาเล่าให้เด็กๆฟังกันค่ะ นิทานเรื่องนี้ชื่อว่า ต้นกล้า ช่วยงานบ้านแม่เหนื่อยไหมจ๊ะ ต้นกล้าอยากช่วย ทำงานบ้านด้วย ช่วยงานสนุกจัง แม่จ๋า แม่จ๋า ต้นกล้าอยากช่วย ขอตากผ้าด้วย ช่วยงานสนุกจังแม่จ๋า แม่จ๋า ต้นกล้าอยากช่วย ขอกวาดบ้านด้วย ช่วยงานสนุกจัง แม่จ๋า แม่จ๋า ต้นกล้าอยากช่วย เช็ดกระจกด้วย ช่วยงานสนุกจังแม่จ๋า แม่จ๋า ต้นกล้าอยากช่วย ขอรดน้ำด้วย ช่วยงานสนุกจังแม่จ๋า แม่จ๋า ต้นกล้าอยากช่วย เก็บของเล่นด้วย ช่วยงานสนุกจังแม่จ๋า แม่จ๋า ต้นกล้าสนุกจัง แต่ขอเติมพลัง นั่งพักนิดนึงจบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องต้นกล้าช่วยงานบ้าน มีเด็กๆคนไหนช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านเหมือนต้นกล้าบ้างไหมคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ใน อี พี ที่แล้วเรารู้จักสมาชิกในครอบครัวกันไปแล้วนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าแต่ละคนในครอบครัวมีหน้าที่อะไรบ้าง เรามาฟังกันเลยค่ะ คุณปู่คุณย่าและคุณตาคุณยาย ส่วนมากท่านจะทำงานของท่านเล็กๆน้อยๆนะคะ บางครั้งที่คุณพ่อคุณแม่ของเราไม่ว่าง ท่านก็จะคอยดูแลเรานะคะ คุณพ่อถือเป็นเสาหลักของครอบครัว หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือหัวหน้าครอบครัวนั่นเองนะคะ คุณพ่อจะทำงานเพื่อหารายได้นะคะ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆในครอบครัวค่ะ นอกจากนี้แล้วคุณพ่อยังคอยดูแลลูกๆช่วยคุณแม่นั่นเองนะคะ คุณแม่นะคะ ดูแลเลี้ยงดูเรา อบรมสั่งสอนเรา ทำกับข้าวทำอาหารแล้วก็ทำงานบ้านต่างๆ บางบ้านคุณแม่ออกไปทำงานนอกบ้านเหมือนคุณพ่อเลยค่ะ หน้าที่ของลูกๆนั้น นอกจากจะเป็นลูกที่ดีและเชื่อฟังพ่อแม่แล้ว เด็กๆสามารถช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆของคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ อย่างที่นิทานเรื่องต้นกล้าช่วยงานบ้านทำ ถือเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ค่ะ และหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวทุกคนที่คุณครูพูดถึงนั้น เป็นเพียงหน้าที่ส่วนหนึ่งนะคะ บางบ้านสมาชิกครอบครัวอาจจะมีหน้าที่บทบาทหลายอย่าง เราในฐานะลูกตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ก็พอค่ะ ใน อี พี ที่สิบแปด นี้ คุณครูก็ขอจบเนื้อหาใน อี พี นี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ